สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม ที่เรียกว่ากรุใหม่ก็เพราะว่าด้านหลังประทับตาวัดใหม่อมตรสไว้บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่ถูกนำออกจากกรุ หรือออกจากเจดีย์บางขุนพรหมอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อยนะฮะซึ่งช่วงนั้น มี พลเอกประภาสจารุเสถียรยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ส่วนประธานฝ่ายสงฆ์ก็มี พระชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายนะฮะ พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ตอนเปิดกรุ ตามประวัติที่เราเห็นกัน มีหลงเหลือแค่ สองพัน กว่าองค์แต่ความเป็นจริง ในข้อเท็จจริง ปรากฏว่ามีพระเป็นจำนวนมากนะฮะ ทางวัดก็ได้คัดเลือกพระที่มีความงดงาม ประทับตา ด้านหลังไว้ แล้วก็นำมาให้พระชั้นผู้ใหญ่ ที่มาร่วมพิธีไปเก็บรักษาไว้ ตามวัดต่างๆซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นวัดไหนบ้างนะฮะตลอดจนก็ยังมี การมอบให้คณะกรรมการ เก็บรักษาไว้เป็นบางส่วนนะครับ ส่วน จำนวนหนึ่งน่าจะเกินหมื่นองค์ พลเอกประภาสได้เช่าบูชา จากวัดนะฮะเพื่อนำไปที่จังหวัดลำปาง เพื่อให้ประชาชนได้มาเช่าบูชา หาทุนรอนมาสร้างวัด สร้างกุฏิ นะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจน ลักษณะพิมพ์ทรงนะฮะก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะฮะองค์นี้เป็นพระยุคปลายนะครับสังเกตได้จาก มีเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ เส้นซุ้ม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างสูงนะฮะเส้นสายขยุกขยิกมีการม้วนเข้าผิวพรรณ นอกจากจะมีขี้กุลงไปเกาะจับติดแล้วก็ยังมีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นผิว หางกระเบนนะครับ ตรงนี้มีลักษณะคล้ายๆพระกันอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีเว้ามีโค้งแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาส่วนผิวด้านหลังนะฮะเราเห็นชัดเจนว่าเป็นผิวหางกระเบนนะครับอันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ด้านข้างนะฮะรอยปีรอยแยกก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะไว้นะฮะ ด้านในองค์พระก็งดงาม นูนเด่น นะครับกดพิมพ์ได้ลึก ที่บ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย ที่เห็นชัดเจนก็คือการนั่งนะฮะเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานี้นะครับ จากนั้นก็มาดูตรงฐานล่างสุดนะฮะ จะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ พระเกศองค์นี้น่าจะทะลุซุ้มนะฮะเพราะว่าเราเห็น เส้นทะลุซุ้มตรงนี้นะฮะ เราเห็นเส้นพระเกศทะลุออกมานะครับ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะ ถ่ายด้านหลังตรงมุมล่างสุดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า เนื้อหานะฮะมีสูงมีต่ำ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีปูนงอกขึ้นมานะครับ สีของน้ำหมึกเป็นสีฟ้านะฮะน้ำเงินฟ้าแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ อันนี้ชัดเจนนะฮะ เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะฮะ ความเก่า แล้วก็ปูนงอกมาทับ ทำให้สีของน้ำหมึกเจือจางลงนะครับ ตามมุมตามขอบนะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะฮะ ผิวลักษณะแบบนี้เป็นผิว โลกจันทร์นะฮะเป็นหลุมเป็นบ่อสูงสูงต่ำต่ำซึ่งเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านหลังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะฮะปกติด้านหลังของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยกว่าด้านหน้านะฮะแต่องค์นี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะถ่ายให้เห็นถึงตรงหัวไหล่ซ้ายตรงซอกแขนนะครับ ซอกแขนก็มีขี้กุลงมาเกาะจับติดมีกิ่งไม้ใบหญ้าขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทรายนะครับ อันนี้บริเวณพื้นคูหานะฮะ เป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ สังเกตดูเส้นสายนะฮะเป็นลักษณะขยุกขยิก ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะ เส้นซุ้มนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีสีของน้ำหมึกของพระองค์อื่นมาเปื้อนติดด้วยนะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จที่ประทับตาวัดใหม่อัปรสไว้มีเป็นจำนวนมากนะฮะลักษณะการเก็บก็มีการเก็บแบบซ้อนๆกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวาฮะตรงนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวา ตรงนี้เป็นหัวไหล่ เป็นแขนขวานะครับ ฐานล่างสุดหรือฐานเขียงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะสังเกตดูเนื้อหาดูผิวพรรณนะฮะ สูงสูงต่ำต่ำเป็นเม็ดเป็นก้อน ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ อันนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้ายนะฮะ จะตัดตรงกว่าด้านขวา อันนี้เป็นลักษณะของหัวฐานสิงห์ ฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ฝั่งขวานะฮะ เจอลักษณะเส้นสายแบบนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจริงๆนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวาแล้วก็เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าพระองค์นี้เป็นพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวแยกแยะว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หรือไม่ก็ให้ดูตรงเส้นชายจีวรนะฮะ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่จะมีเส้นชายจีวรส่วนพิมพ์อื่นจะไม่มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์เกศบัวตูมฐานแซม นะฮะจะไม่มีเส้นชายจีวร ภาพนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของ เนื้อหาของเส้นสายนะฮะ เส้นแขนก็มีความเป็นธรรมชาติเส้นสายขยุกขยิก เนื้อตรงหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ตรงหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีรอยน้ำหมึกของพระองค์อื่นมาเปื้อนตรงนี้นะฮะซอกแขนก็เต็มไปด้วยขี้กรุ พระพักตร์นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนเนื้อเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะแล้วก็มีสีของน้ำหมึกติดตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น อัตลักษณ์เฉพาะองค์นะฮะ ซึ่งแทบจะไม่มีองค์ไหนที่มีรอยน้ำหมึกเปื้อน ตรงใบหน้านะฮะ อาจจะมีบ้างแต่ไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกันไม่ใช่จุดเดียวกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันนะฮะเริ่มจากใบหน้าหรือพระพักตร์นะครับ ผิวลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะมนุษย์ไม่สามารถจะแกะพิมพ์ได้ไม่สามารถจะลอกเลียนแบบได้นะครับ องค์นี้เส้นของลำคอก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะ หน้าอกก็ มีความงดงาม กดพิมพ์ได้ลึกนูนเด่นนะครับ ซอกแขนฝั่งซ้ายนะฮะ รักแร้ซ้ายจะสูงกว่ารักแร้ขวานะฮะ เนื้อในเป็นสีขาวนะฮะส่วนสีน้ำตาลที่มาคุมไว้ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ขี้กรุก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะฮะ กิ่งไม้ใบหญ้าขี้ดินขี้ทรายขี้ฝุ่นขี้ผง เศษถ่าน นะฮะ สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติด ซึ่งเราไม่สามารถจะแยกแยะได้ อย่างชัดเจนนะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะ โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ก็ให้ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลักนะฮะ ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงนะฮะ เนื่องจากพระก็มีจำนวนมาก นะครับ เฉพาะพิมพ์ใหญ่ก็มีหลายสิบแม่พิมพ์นะครับมีทั้งพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุ แล้วก็พระสมเด็จ ที่สร้างในวัดบางขุนพรหม เพื่อที่จะบรรจุในเจดีย์ในวาระนั้นนะฮะก็มีนะครับ ส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงนะฮะเส้นสายต่างๆที่เคยศึกษามาก็ให้ลืมไปเสียนะครับเพราะว่าพระแต่ละองค์เส้นสายจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะสังเกตดูสีของน้ำหมึกเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ตรงไหนที่มีปูนงอกขึ้นมาทับก็เป็น สีฟ้านะครับ ด้านหลังองค์นี้ค่อนข้างจะสะอาดนะฮะไม่ค่อยมีขี้กรุเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่ปั๊มทับขี้กรุก็สีของน้ำหมึกก็จะเข้มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของแคนไซต์นะฮะ ตามขอบนะฮะเป็นจุดที่เราต้องพิจารณาดูนะฮะ พระสมเด็จแท้ๆที่มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะแล้วก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ตามขอบตามมุมนะฮะจะต้องมีการงอกของปูนต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าองค์ไหนเส้นสายเรียบตึง เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัดก็คิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ แล้วก็สังเกตดูผิวนะฮะเป็นผิวรูปพระจันทร์นะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดจากธรรมชาตินะฮะ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราหยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมบนผิวพระ ถ้าเป็นพระใหม่พระเรซินพระปูนพระเซอร์ เราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจายหายไปบนพื้นผิวนะฮะ ตอนนี้ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็ส่วนผสมหลักในเนื้อพระก็คือ ปูนเปลือกหอยนะครับ ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เมื่อเราพิสูจน์ทราบแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ ดูด้านบนฝั่งขวานะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เม็ดนี้เป็น แคนไซต์นะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นใยธรรมชาติ น่าจะเป็นเส้นของแคนไซต์นะครับ ประเดี๋ยวลองซูมดูตรงนี้นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นเส้นใยธรรมชาติเป็นลักษณะของแคนไซต์นะฮะ เจอลักษณะแบบนี้บนองค์พระก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง เส้นซุ้มนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะเส้นสายขยุกขยิก นะครับ ท่านที่ ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ นะฮะก็ควรหากล้องไฟ มา ไว้ดูพระ เวลาเราเดินดูพระตามแผงนะฮะถ้ามีกล้องไฟ จะเห็นชัดเจนในรายละเอียดมากกว่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลสารหรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ กล้องไฟก็มีราคาถูกนะฮะ ไม่ถึงร้อยก็มีร้อยกว่าบาทก็มีหรือถ้าเป็นลักษณะของกล้องไฟวงแหวนนะฮะก็ เจ็ดแปดร้อย บาท อันนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบนนะฮะอันนี้เป็นพระรัศมีนะฮะ พระรัศมีก็ยาวออกไปแล้วก็ ออกทะลุซุ้มออกไปนะครับ ขี้กรุหรือคราบกรุที่อยู่บนองค์พระนะฮะ ค่อนข้างจะ เกาะติดแน่นนะฮะล้างออกยากนะฮะ ถ้าใครมีพระสมเด็จที่มีขี้กรุก็อย่าไปล้างนะฮะเพราะว่าเก็บไว้ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรจะเป็นสภาพเดิมๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนมากองค์นี้นะฮะ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็ เพื่อให้ทันฤกษ์บวงสรวงเจดีย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีพระพุทธคุณสูงนะฮะเพราะว่า ถูกปลุกเสกสองครั้งนะครับ องค์นี้ถึงแม้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาก แต่เส้นสายต่างๆก็ยังชัดเจนสมบูรณ์นะฮะถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงามคลาสสิกองค์หนึ่ง ในบรรดาพระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ